พวกเรานั้นจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้ว เกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์การชุมนุม เมื่อวานนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็ขอเรียนครับว่า ภาพรวมครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองท่านนายกรัฐมนตรีเองโดยคณะรัฐมนตรีเองหลายท่านนะครับ ก็ขอยืนยันครับว่าการชุมนุมนั้นเป็นการแสดงออกเป็นสิทธิตามกฎหมายและไปเป็นการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับท่านสามารถชุมนุมเรียกร้องปราศจากความรุนแรงและปราศจากอาวุธถือว่าชอบด้วยกฎหมายครับ แต่ผมขอเรียนครับสิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหา ของการปลุกระดมการปราศัยของแกนนำบางท่านที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ก็เรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่อาจจะรับได้นะครับและขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังรักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าพวกเรานั้นจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วนะครับซึ่งขอเรียนครับว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับก็มีความเจ็บปวดอย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับมีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกับการเรียกร้องในเรื่องของการขัดขวางการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนครับว่าทางพรรคนั้น ไม่อาจจะรับได้ในเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ